สวัสดีนะครับทุกคน ผมตัวนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LTjourney อีกครั้งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู คาเฟ่ที่บ้านโป่งราชบุรีเนี่ยนะฮะ บ้านนากาแฟครับ ที่นี่จริงๆก็เปิดมานานแล้วนะครับ ถือว่ามาอัปเดตกันดีกว่าว่าณปัจจุบันเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้บรรยากาศด้านในจะเป็นอย่างไรกันบ้างว่าแล้วดูกันดีกว่าครับ ใครที่มาที่นี่คงจำน้ำพุอันนี้ได้นะฮะ ที่นี่ก็มีบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับ อันนี้มีกระเช้าเขาจัดเป็น prop ให้เราเช่าไปถ่ายได้นะครับ ในราคา ยี่สิบ บาท ถือขึ้นไปถ่ายบนเนินตามจุดต่างๆได้เลยฮะ ร้านนี้ก็จะมีทั้งกาแฟอาหารคาวอาหารหวานนะครับ เครื่องดื่มมีครบครับ เมื่อเราสั่งน้ำได้แล้วเราไปเดินถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าครับ ออกมาดูด้านนอกกันต่อครับ ที่นี่ก็ยังร่มรื่นอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะฮะ มีทั้งไม้ใหญ่ไม้เล็กให้ความร่มรื่นดีมาก สบายตามากครับ แล้วยิ่งนั่งอยู่ใกล้ริมน้ำนี่คือจะลมพัดเย็นๆเลย ผมมาที่นี่ช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นได้นะฮะ อากาศแดดร่มลมตก ในห้องนี้เขาก็จัดไว้ให้เราเข้ามาถ่ายรูปเล่นได้เลยครับ สาวๆที่ชอบถ่ายรูปก็น่าจะชอบใจในห้องนี้ฮะ มุมถ่ายรูปออกมาถ่ายออกมาแล้วจะดูสวยมาก พาเพื่อนๆมาดูต่อนะจุดนี้ครับเป็นจุดไฮไลท์ที่อีกจุดหนึ่งสำหรับบ้านนากาแฟเนี่ยนะฮะ คนมักจะมาถ่ายกันจุดนี้ทั้งถ่ายเล่นและถ่ายพรีเวดดิ้ง
สำหรับวิวณตอนนี้นะครับ ต้นเดือนมีนาวันที่ผมมานี่วันที่หกมีนานะครับ ด้านล่างเหมือนเป็นต้นปอเทืองเริ่มโตแล้ว ผมก็ปลูกต้นปอเทืองไว้ ผมไม่แน่ใจว่าเริ่มโตหรือเริ่มโรยนะ จริงๆคาเฟ่นี้ก็เป็นคาเฟ่ที่เปิดมานานแล้วนะฮะ แต่ว่าเขาก็เหมือนพยายามปรับปรุง มุมถ่ายรูปต่างๆเปลี่ยนไปเรื่อย นี่ผมมาครั้งที่สามก็ไม่เหมือนเดิมนะเขาก็มีอะไรที่เปลี่ยนไปอยู่นะ เดี๋ยวพาไปดูมุมอื่นดีกว่าปะ สำหรับโซนด้านนี้นะฮะที่ผมบอกมีต้นปอเทืองนะเนี่ยครับเขาปลูกต้นปอเทืองรอบๆด้านหลังถ้าเป็นช่วงทุ่งนานี่น่าจะสวยเลย นี่ขนาดแดดช่วงห้าโมงเย็นนะฮะ นี่เลี่ยงมาช่วงเย็นแล้วนะ จะเป็นช่วงบ่ายโมงบ่ายสองนี่ไม่ต้องพูดถึง ร้อนสุดๆ แต่คนก็ยังมาถ่ายรูปนะครับ ด้วยความที่วิวก็สวย พาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศก่อน เดี๋ยวต้องเช็คเวลาก่อน ตอนนี้ห้าโมงสิบก็อยู่ได้ประมาณสัก ยี่สิบนาทีครับ เดี๋ยวก็ไปแล้ว เพราะว่าที่นี่เขาปิดหกโมง ผมไม่แน่ใจว่าโซนที่พักเขาให้เราเข้าไปดูได้ไหม เดี๋ยวลองเดินไปดู ที่นี่ก็มีคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งเยอะนะฮะ อ๋อ นี่ไงเขามีป้ายห้ามเข้า โซนนี้น่าจะเก็บเอาไว้ให้สำหรับคนที่มาพักอะไรประมาณนี้นะฮะ คนนอกก็คงเข้าไม่ได้ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศแล้วกันเราเข้าไม่ได้ ให้เป็นส่วนตัวสำหรับผู้ที่เข้ามาพัก เราก็เดินชมในส่วนรอบๆที่เราสามารถเดินชมได้ นี่นะครับ ทุ่งปอเทืองมองย้อนกลับไปบนเนินที่เมื่อกี้ที่เราขึ้นไปนะฮะ สวยเลยเดินมาเจอเล้าไก่ฮะ ดูบรรยากาศไก่กินข้าวกันหน่อยสิ ธรรมชาติดีมากเลยนะที่นี่ ดีทุกอย่างยกเว้นความร้อนเนี่ยฮะ แดดแรงมาก โซนตรงนี้มาก่อนที่ผมมาสักปีนึงได้ฮะ มันจะเป็นที่พัก จะเป็นรถ เป็นเหมือนรถคาราวานรถจอดตรงเนี้ย ไว้ให้มาพักอะไรตรงเนี้ย แต่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ตรงจุดนู้นละ อีกไออีกฝั่งหนึ่งของเขาลูกนี้ น่าจะเป็นเพราะว่าเขาต้องการให้คนที่มาพักอะรู้สึกเป็นส่วนตัว เพราะว่าถ้าจอดตรงเนี้ยใครที่มากินกาแฟมาอะไรเงี้ย ก็จะมาเดินถ่ายรูปบ้างอะไรบ้าง มันไม่มีความเป็นส่วนตัวก็คงย้ายไปทางนู้นแหละ มุมนี้เลยไม่มีอะไรถ่ายรูปเลย ตอนนี้ฉะนั้นจุดขายของ <coughs> ที่นี่ก็ ไฮไลท์ก็ยังอยู่บนเนินนะฮะบนเนิน ลูกนี้แหละ ไปเดี๋ยวเราก็เดินกลับแล้วครับ เมื่อกี้ พาเพื่อนๆขึ้นไปดูบนเนินมาแล้ว บ้านนากาแฟนี่ก็สวยนะมายังไงผมว่ามันก็ให้ feel ที่รู้สึกแบบ สบายหูสบายตา ถ้าคนที่ชอบ feel แบบเนี้ยซึ่งผมผมเป็นคนชอบนะผมเป็นคนชอบ feel อย่างเงี้ย มันเลยรู้สึกเออสบายหายใจโล่ง สำหรับคลิปบ้านนากาแฟวันนี้นะครับก็คง จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวก็ มีโอกาสหน้าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่อื่นอีก อย่าลืมนะครับของผมจะอยู่โซนนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีเป็นหลักใครชอบเที่ยวโซนนี้บ่อยๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเผื่อผมพาเพื่อนๆไป เที่ยวที่อื่นไปรู้จักคาเฟ่ที่เปิดใหม่หรือไปอัปเดตคาเฟ่ที่เปิดไว้นานแล้วเงี้ยบางทีเราก็ไปอัปเดตว่าเขามีมุมอะไรใหม่ๆมาบ้าง เพื่อนๆจะได้รู้ถ้าเพื่อนๆกดกระดิ่งไว้ ของผมก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้ดีใจนะครับที่เราได้มาเจอกัน ยังไงคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ